สายลมใบไม้เปลี่ยนสี ตอนที่หนึ่งกลีบซากุระที่ร่วงโรย แสงแดดยามบ่ายสาดส่องผ่านกระจกบานใหญ่ของสตูดิโอจัดดอกไม้ในโตเกียว ฮารุกะในวัย ยี่สิบ ปลายปลายกำลังตั้งใจจัดช่อดอกไม้สีขาวบริสุทธิ์สำหรับงานแต่งงานที่กำลังจะมาถึง มือเรียวของเธอค่อยๆบรรจงจัดวางดอกลิลลี่และดอกกุหลาบอย่างประณีต ราวกับกำลังวาดภาพด้วยดอกไม้ เสียงพูดคุยของเพื่อนร่วมงานแว่วมาถึงหูเธอ เจ้าบ่าวชื่อทานากะเคนจินะคะ ดูเหมือนจะเป็นคนจากต่างจังหวัดด้วย คำว่า ทานากะเคนจิ ราวกับสายฟ้าฟาดลงกลางใจฮารุกะชะงัก มือดวงตาเบิกกว้างหัวใจเต้นระรัวชื่อนั้น เป็นชื่อเดียวกับเด็กชายที่เธอเคยวิ่งเล่นด้วยกันใต้ต้นซากุระในฤดูใบไม้ผลิเมื่อสิบกว่าปีก่อน เด็กชายที่มอบความทรงจำอันแสนอบอุ่นและรอยยิ้มที่สดใสให้กับวัยเด็กของเธอ หลังจากที่ครอบครัวของเธอย้ายออกจากเมืองเล็กๆแห่งนั้น เธอก็ไม่เคยได้ข่าวคราวของเขาอีกเลย ภาพความทรงจำในวัยเด็กไหลบ่าเข้ามาในความคิดของฮารุกะต้นซากุระสีชมพูอ่อนที่บานสะพรั่ง สายลมที่พัดพากลีบดอกไม้ร่วงโรยราวกับหิมะ และเด็กชายผมดำขลับดวงตากลมโตที่มักจะฉายแววทะเล้นอยู่เสมอ เสียงหัวเราะคิกคักขณะที่พวกเขาวิ่งไล่จับแมลง หรือนั่งวาดรูปด้วยกันริมลำธาร ความรู้สึกหลากหลายถาโถมเข้ามาทั้งความประหลาดใจความสงสัยและความรู้สึกที่คุ้นเคยอย่างประหลาดฮารุกะวางกรรไกรลงช้าๆมองไปยังช่อดอกไม้สีขาวในมือราวกับว่ากลีบดอกไม้เหล่านั้นกำลังกระซิบถึงอดีตที่หวนคืนมา เป็นอะไรไปเหรอฮารุกะ เพื่อนร่วมงานทักเมื่อเห็นสีหน้าของเธอที่เปลี่ยนไป ฮารุกะส่ายหน้าเล็กน้อยพยายามซ่อนความสั่นไหวในน้ำเสียง เปล่าค่ะแค่คิดอะไรเพลินๆแต่ในใจของเธอความเงียบสงบได้ถูกทำลายลงแล้ว เมล็ดพันธุ์แห่งความสงสัยและความคิดถึงได้ถูกหว่านลงอีกครั้ง รอคอยวันที่มันจะผลิบาน ตอนที่สอง ภาพถ่ายที่เลือนราง แสงสีทองของฤดูใบไม้ร่วงสาดส่องไปทั่วเมืองเล็กๆที่เงียบสงบเคนจิในวัยยี่สิบปลายปลายสะพายกล้องตัวโปรดเดินทางกลับมายังบ้านเกิดหลังจากไม่ได้มาเยือนนานหลายปี ใบไม้สีแดงเหลืองและส้มกำลังเปลี่ยนสีงดงามราวกับภาพวาดเขามาที่นี่เพื่อเก็บภาพทิวทัศน์อันเป็นเอกลักษณ์ในช่วงเวลานี้ของปี หลังจากตระเวนถ่ายภาพไปทั่วทั้งวัน เคนจิกลับมายังบ้านเก่าที่พ่อแม่ของเขายังคงอาศัยอยู่ บรรยากาศอบอุ่นและคุ้นเคยทำให้เขารู้สึกผ่อนคลาย หลังจากทานอาหารเย็นเสร็จคุณแม่ของเขาก็ชวนเขาไปดูของเก่าๆที่เก็บไว้ในห้องเก็บของ ในกล่องกระดาษเก่าๆที่เต็มไปด้วยฝุ่นเคนจิพบอัลบั้มรูปสีน้ำตาลซีดจาง เมื่อเปิดดูทีละหน้าความทรงจำในวัยเด็กก็ค่อยๆหวนคืนมาภาพถ่ายครอบครัวภาพเพื่อนๆในวัยเรียนและแล้วสายตาของเขาก็หยุดอยู่ที่รูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง ในรูปนั้นมีเด็กชายและเด็กหญิงคู่หนึ่งกำลังนั่งอยู่ใต้ต้นซากุระที่บานสะพรั่ง เด็กชายผมดำขลับยิ้มกว้างดวงตาเป็นประกายส่วนเด็กหญิงผมยาวประบ่าก็หัวเราะสดใส ใบหน้าของเด็กหญิงคนนั้นคุ้นเคยอย่างประหลาดเคนจิจ้องมองภาพนั้นอย่างละเอียด พยายามเชื่อมโยงใบหน้าเล็กๆในรูปกับความทรงจำที่เลือนราง เขาจำได้ลางๆถึงเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เคยเล่นด้วยกันในวัยเด็กพวกเขามักจะไปวิ่งเล่นที่ศาลเจ้าหลังหมู่บ้าน หรือนั่งวาดรูปริมลำธารด้วยกัน แต่ชื่อของเธอกลับเลือนหายไปจากความทรงจำราวกับสายลม นิ้วของเคนจิลูบไล้ไปบนภาพถ่ายอย่างแผ่วเบา ความรู้สึกอบอุ่นและคิดถึงบางอย่างเริ่มก่อตัวขึ้นในใจ เขาไม่แน่ใจว่าเด็กหญิงในรูปคือใคร แต่ภาพนั้นกลับดึงดูดความสนใจของเขาอย่างประหลาด ราวกับว่ามีความผูกพันที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงพวกเขาทั้งสองไว้ รูปใครน่ะเคนจิ เสียงคุณแม่ดังขึ้น เคนจิเงยหน้าขึ้นเล็กน้อย ผมก็ไม่แน่ใจครับ เหมือนจะเป็นเพื่อนสมัยเด็ก แต่ผมจำชื่อเธอไม่ได้ คุณแม่มองรูปนั้นแล้วยิ้มบางๆ เด็กผู้หญิงคนนี้น่ารักจังนะ หนูฮารุกะไงจำไม่ได้เหรอ บ้านอยู่ข้างๆสวนดอกไม้ของตานะ ตอนนั้นพวกหนูสนิทกันมากเลย คำว่า ฮารุกะ ดังก้องอยู่ในหัวของเคนจิราวกับจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ถูกเติมเต็ม ความทรงจำต่างๆเริ่มชัดเจนขึ้นรอยยิ้มเสียงหัวเราะและภาพของเด็กหญิงผมยาวที่ชอบผูกโบสีชมพู ความรู้สึกถึงใครบางคนที่หายไปนานแสนนานเริ่มชัดเจนขึ้นในใจของเขา ตอนที่สามร่องรอยในความทรงจำ หลังจากกลับถึงโตเกียวฮารุกะยังคงครุ่นคิดถึงชื่อ ทานากะเคนจิที่เธอได้ยินในงานแต่งงานแม้จะไม่แน่ใจว่าเป็นคนเดียวกันกับรักแรกในวัยเด็กหรือไม่ แต่ความสงสัยก็กัดกินหัวใจเธออยู่ตลอดเวลา เธอตัดสินใจลองติดต่อเพื่อนเก่าๆที่เคยเรียนด้วยกันสมัยประถมในเมืองเล็กๆนั้น ด้วยความช่วยเหลือของโซเชียลมีเดีย ในที่สุดฮารุกะก็ติดต่อกับเพื่อนสนิทคนได้ เมื่อเล่าถึงเรื่องราวของเธอเพื่อนคนนั้นก็แสดงความประหลาดใจ เคนจิเหรอ เขายังอยู่ที่บ้านเกิดนะ ไม่ได้แต่งงานด้วยทำไมเหรอ เธอรู้จักเขาด้วยเหรอ คำตอบนั้นจุดประกายความหวังเล็กๆในใจของฮารุกะ เธอนั่งมองหน้าจอโทรศัพท์ความลังเลเริ่มก่อตัวเธอควรจะติดต่อเขาไหม หรือปล่อยให้ความทรงจำอันสวยงามในวัยเด็กเป็นเพียงอดีตต่อไป ในขณะเดียวกันที่เมืองเล็กๆเคนจิหลังจากได้รู้ว่าเด็กหญิงในรูปถ่ายคือฮารุกะความทรงจำเกี่ยวกับเธอก็เริ่มชัดเจนขึ้น เขาจำได้ถึงรอยยิ้มสดใสเสียงหัวเราะและคำสัญญาเล็กๆน้อยๆที่เคยให้ไว้ใต้ต้นซากุระ เขาตัดสินใจออกเดินทางไปยังสถานที่ที่พวกเขาเคยไปเที่ยวด้วยกันในวัยเด็ก ศาลเจ้าเก่าแก่บนเนินเขาลำธารใสที่ไหลผ่านทุ่งหญ้าและสวนดอกไม้หลากสีของตาฮารุกะ ทุกสถานที่ยังคงมีร่องรอยของความทรงจำที่พวกเขาเคยสร้างร่วมกัน ขณะที่เคนจิกำลังยืนอยู่หน้าศาลเจ้า มองลงไปยังหมู่บ้านที่เขาเติบโตมา ความรู้สึกบางอย่างบอกให้เขารู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลง บางสิ่งในความทรงจำของเขากำลังหวนคืนมาอย่างช้าๆราวกับภาพถ่ายที่ค่อยๆชัดเจนขึ้นจากความมัวฮารุกะเองก็นั่งมองออกไปนอกหน้าต่างห้องพักในโตเกียว สายตาเหม่อลอยไปยังแสงไฟระยิบระยับของเมืองใหญ่ ความรู้สึกถึงบ้านเกิดและความคิดถึงใครบางคนเริ่มชัดเจนขึ้นในใจ เธอตัดสินใจบางอย่างแม้จะยังไม่รู้ว่าผลลัพธ์จะเป็นอย่างไรก็ตาม ตอนที่สี่ การเดินทางที่แสนไกล ฮารุกะตัดสินใจแล้วเธอจะกลับไปยังเมืองเล็กๆแห่งนั้น เธอจองตั๋วรถไฟชินคันเซ็นรอบเช้าตรู่ โดยหวังว่าจะได้พบกับเคนจิแม้จะไม่มีความแน่นอนใดๆ แต่ความปรารถนาที่จะได้เห็นหน้าเขาอีกครั้งนั้นแข็งแกร่งเกินกว่าจะห้ามใจ ในขณะเดียวกันเคนจิก็ตัดสินใจเดินทางออกจากเมืองเพื่อไปถ่ายภาพเทศกาลโคมไฟฤดูใบไม้ร่วงที่เมืองใกล้เคียง เขาได้รับงานถ่ายภาพสำคัญและจำเป็นต้องเดินทางในเช้าวันเดียวกันกับที่ฮารุกะกำลังเดินทางมายังบ้านเกิดของเขา รถไฟชินคันเซ็นแล่นด้วยความเร็วสูง พาฮารุกะมุ่งหน้าสู่ทิศใต้ทิวทัศน์นอกหน้าต่างเลื่อนผ่านไปอย่างรวดเร็ว แต่ในความคิดของเธอกลับฉายภาพความทรงจำในวัยเด็กอย่างช้าช้ารอยยิ้มของเคนจิเสียงหัวเราะของพวกเขาและคำสัญญาที่เคยให้ไว้ใต้ต้นซากุระ อีกด้านหนึ่งเคนจิบนรถไฟท้องถิ่นที่มุ่งหน้าไปยังเมืองเทศกาลกำลังมองออกไปนอกหน้าต่างเช่นกัน ภาพของศาลเจ้าเก่าแก่สวนดอกไม้และลำธารที่เขาเคยไปกับฮารุกะผุดขึ้นมาในความคิดอย่างต่อเนื่อง ราวกับมีแรงดึงดูดบางอย่างที่พยายามรั้งเขาไว้ ทั้งสองคนเดินทางสวนกันบนเส้นทางที่แตกต่างกัน โดยไม่รู้ว่าอีกฝ่ายกำลังเข้าใกล้สถานที่ที่พวกเขาเคยมีความทรงจำร่วมกันมากที่สุด เมื่อฮารุกะมาถึงสถานีรถไฟเล็กๆในเมืองบ้านเกิดแสงแดดยามสายส่องกระทบใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวังและความกังวล เธอสูดหายใจเข้าลึกๆมองไปยังท้องฟ้าสีครามราวกับกำลังขอพรให้เธอได้พบกับเขา ในเวลาเดียวกันเคนจิที่เดินทางถึงเมืองเทศกาลกลับรู้สึกกระวนกระวายอย่างประหลาดใจ ภาพของเทศกาลโคมไฟที่สวยงามตรงหน้ากลับไม่สามารถดึงดูดความสนใจของเขาได้เท่าที่ควร ความรู้สึกบางอย่างในใจกระซิบว่าเขากำลังพลาดอะไรบางอย่างที่สำคัญ โดยไม่รู้ตัวทั้งฮารุกะและเคนจิเริ่มรู้สึกถึงแรงดึงดูดที่นำพาพวกเขากลับไปยังจุดเริ่มต้นของความทรงจำ ราวกับมีสายใยที่มองไม่เห็นเชื่อมโยงหัวใจของทั้งสองไว้ แม้ว่าในขณะนั้นพวกเขาจะอยู่ห่างไกลกันก็ตาม ตอนที่ห้า เสียงกระดิ่งที่คุ้นเคย ฮารุกะเดินออกจากสถานีรถไฟเล็กๆเข้าสู่เมืองที่เธอคุ้นเคยในวัยเด็กบรรยากาศเงียบสงบและอบอุ่นทำให้ความทรงจำต่างๆหลั่งไหลเข้ามาเธอเดินตามถนนสายเล็กๆที่สองข้างทางเต็มไปด้วยบ้านเรือนไม้เก่าแก่และสวนดอกไม้เล็กๆที่ยังคงความสวยงามเหมือนเมื่อก่อน จุดหมายแรกของเธอคือศาลเจ้าเก่าแก่ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเล็กๆท้ายหมู่บ้านที่นั่นคือสถานที่ที่เธอและเคนจิเคยใช้เวลาเล่นด้วยกันมากที่สุดเสียงกระดิ่งลมที่แขวนอยู่ตรงทางเข้าศาลเจ้าเป็นสิ่งที่เธอจำได้แม่นยำ เมื่อเดินขึ้นบันไดหินไปยังศาลเจ้า ฮารุกะรู้สึกหัวใจเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆความหวังและความกังวลปะปนกันจนเธอแทบจะหยุดหายใจ ในขณะเดียวกันที่เมืองเทศกาลเคนจิรู้สึกกระวนกระวายมากขึ้นเรื่อยๆงานถ่ายภาพที่ควรจะน่าตื่นเต้นกลับไม่สามารถดึงดูดความสนใจของเขาได้เลยความรู้สึกบางอย่างบอกให้เขารีบกลับไปยังที่ที่เขาจากมา เขาตัดสินใจยกเลิกงานถ่ายภาพที่เหลือและรีบขึ้นรถไฟกลับไปยังบ้านเกิดความคิดถึงและความปรารถนาที่จะได้เห็นหน้าใครบางคนผลักดันให้เขากลับมา เมื่อฮารุกะมาถึงลานหน้าศาลเจ้าแสงแดดยามบ่ายส่องกระทบหลังคาไม้เก่าแก่เสียงลมพัดเบาๆทำให้กระดิ่งลมที่แขวนอยู่ตรงชายคาดังกรุ้งกริ้งเสียงนั้นเป็นเสียงที่คุ้นเคยและอบอุ่นที่สุดในความทรงจำของเธอ เธอยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งหลับตาลงสูดลมหายใจเข้าลึกๆพยายามรวบรวมความกล้า และเมื่อเธอเปิดเปลือกตาขึ้นเธอก็เห็นเขา เคนจิยืนอยู่ตรงหน้าเธอใต้ร่มเงาของต้นไม้ใหญ่ที่อยู่ข้างศาลเจ้าเขาสวมเสื้อแจ็คเก็ตสีเข้มและกำลังมองมาที่เธอด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความตกตะลึงและความรู้สึกที่หลากหลาย ความเงียบเข้าปกคลุมระหว่างคนทั้งสองมีเพียงเสียงกระดิ่งลมที่ดังแว่วมาเป็นระยะระยะราวกับเป็นเพลงบรรเลงของการกลับมาพบกันอีกครั้งหลังจากเวลาผ่านไปนานแสนนาน ในที่สุดฮารุกะก็เอ่ยชื่อเขาออกมาด้วยเสียงที่แผ่วเบาเคนจิ และเคนจิก็ตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือไม่แพ้กันฮารุกะเธอ ความรู้สึกที่เอ่อล้นทำให้ทั้งคู่พูดไม่ออกได้เพียงแต่จ้องมองกันราวกับต้องการยืนยันว่าคนที่อยู่ตรงหน้าคือความจริงไม่ใช่เพียงภาพลวงตาจากความทรงจำตอนที่หกบทสนทนาใต้แสงจันทร์หลังจากความตกตะลึงในตอนแรกฮารุกะและเคนจิก็ค่อยๆเริ่มบทสนทนาพวกเขาเดินเล่นไปตามทางเดินเล็กๆรอบศาลเจ้าแสงจันทร์ส่องสว่างนวลตาทาบทาทุกสิ่งให้เป็นสีเงิน พวกเขาเล่าเรื่องราวชีวิตของแต่ละคนในช่วงเวลาที่ไม่ได้เจอกันฮารุกะเล่าถึงความฝันในการเป็นนักออกแบบดอกไม้และความวุ่นวายในชีวิตที่โตเกียวเคนจิเล่าถึงการเดินทางไปถ่ายภาพในที่ต่างๆและความรู้สึกถึงบ้านเกิดที่คอยดึงดูดเขาอยู่เสมอ เมื่อเดินผ่านลำธารเล็กๆที่พวกเขาเคยนั่งวาดรูปด้วยกันในวัยเด็กทั้งคู่ก็หยุดชะงักรอยยิ้มเล็กๆปรากฏบนใบหน้าของพวกเขาความทรงจำเกี่ยวกับวันเก่าๆวนกลับมาอีกครั้ง จำได้ไหมตอนนั้นเราวาดรูปอะไรกันนะฮารุกะเอ่ยถามพลางหัวเราะเบาๆจำได้สิเคนจิยิ้มตอบฮารุกะวาดดอกทานตะวันส่วนฉันวาดรูปภูเขาไฟฟูจิที่ดูยังไงก็ไม่เหมือน เสียงหัวเราะของทั้งคู่ดังประสานกันเบาๆท่ามกลางความเงียบสงบของยามค่ำคืนความรู้สึกอบอุ่นและเป็นกันเองหวนกลับมาราวกับว่าเวลาที่ผ่านไปสิบกว่าปีไม่เคยเกิดขึ้น พวกเขาเดินต่อไปจนถึงสวนดอกไม้เล็กๆของตาฮารุกะแม้จะเลยช่วงฤดูที่ดอกไม้บานสะพรั่งไปแล้วแต่ความเขียวขจีและความเงียบสงบของสวนก็ยังคงงดงามนั่งลงบนม้านั่งไม้เก่าๆใต้ต้นไม้ใหญ่ทั้งคู่เงียบไปครู่หนึ่งแสงจันทร์ส่องลอดใบไม้ลงมาเป็นจุดเล็กๆบนพื้น ฉันไม่เคยลืมเรื่องของเคนจิเลยนะฮารุกะพูดขึ้นเบาๆทำลายความเงียบแค่คิดว่าอาจจะไม่ใช่คนเดียวกัน เคนจิจ้องมองเธอด้วยแววตาที่จริงจัง ฉันเองก็เหมือนกันตอนที่คุณแม่บอกว่าเป็นฮารุกะ ทุกอย่างมันก็กลับมาชัดเจนขึ้น เหมือนภาพถ่ายที่ค่อยๆปรากฏขึ้นจากความมัว พวกเขาคุยกันถึงความรู้สึกในวัยเด็ก ความผูกพันที่ไร้เดียงสาและความทรงจำที่ยังคงฝังลึกอยู่ในใจ พวกเขาเริ่มตระหนักว่าความรู้สึกดีๆที่เคยมีให้กันนั้นไม่ได้หายไปไหน เพียงแค่ถูกซ่อนไว้ภายใต้กาลเวลา ทำไมตอนนั้นถึงไม่ได้ติดต่อกันเลยนะ ฮารุกะถามด้วยความสงสัย ตอนที่เธอย้ายไปโตเกียวฉันยังเด็กเกินกว่าจะเข้าใจอะไรหลายๆอย่าง เคนจิอธิบาย และพอโตขึ้นก็ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงความเงียบกลับมาอีกครั้ง แต่ครั้งนี้ไม่ได้อึดอัดกลับเต็มไปด้วยความเข้าใจและความเห็นอกเห็นใจ แสงจันทร์ยังคงส่องสว่างทอประกายสีเงินบนใบหน้าของทั้งสองคน ในคืนนั้นภายใต้แสงจันทร์ที่นุ่มนวลความรู้สึกที่ผูกพันในวัยเด็กค่อยๆก่อตัวขึ้นใหม่ราวกับต้นกล้าที่ได้รับน้ำค้างในยามเช้า ตอนที่เจ็ด ทางเดินแห่งอนาคต เช้าวันรุ่งขึ้นแสงแดดอ่อนๆสาดส่องเข้ามาในห้องพักเล็กๆที่ฮารุกะเคยพักอาศัยเมื่อมาเยี่ยมคุณตาคุณยาย เธอเตรียมตัวเดินทางกลับโตเกียว ความรู้สึกในใจยังคงเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความคิดถึง เคนจิมาส่งเธอที่สถานีรถไฟบรรยากาศระหว่างทั้งสองคนเงียบสงบแต่เต็มไปด้วยความเข้าใจ พวกเขาไม่ได้พูดถึงเรื่องความรักอย่างชัดเจน แต่สายตาที่มองกันนั้นสื่อถึงความรู้สึกที่ลึกซึ้งเกินกว่าคำพูดใดๆ เมื่อรถไฟกำลังจะเคลื่อนออกจากชานชาลา เคนจิก็เอื้อมมือมาจับมือของฮารุกะไว้แน่นครู่หนึ่ง ไว้เจอกันอีกนะ เขาพูดด้วยรอยยิ้มที่อบอุ่น อืม ฮารุกะตอบกลับด้วยรอยยิ้มเช่นกัน น้ำตาคลอเล็กน้อยที่ขอบตา รถไฟค่อยๆเคลื่อนตัวฮารุกะมองตามร่างของเคนจิที่ยืนอยู่บนชานชาลาจนกระทั่งลับสายตา เธอสัมผัสไออุ่นที่มือของเธอยังคงรู้สึกได้ และรู้ว่าการกลับมาเจอกันครั้งนี้ได้เปลี่ยนแปลงบางสิ่งในใจของเธอไปแล้ว บนรถไฟชินคันเซ็นที่มุ่งหน้าสู่โตเกียว ฮารุกะมองออกไปนอกหน้าต่างทิวทัศน์ที่เลื่อนผ่านไปไม่ได้ทำให้เธอรู้สึกเหงาเหมือนเคย ในใจของเธอมีความหวังและความรู้สึกผูกพันที่เพิ่งเริ่มต้นใหม่ เมื่อรถไฟจอดที่สถานีโตเกียวฮารุกะลงจากรถไฟพร้อมกับสูดหายใจเข้าลึกๆเมืองใหญ่ที่วุ่นวายแห่งนี้ดูไม่น่าเบื่อเหมือนเคย เพราะในใจของเธอมีความทรงจำอันแสนอบอุ่นจากบ้านเกิด และภาพรอยยิ้มของใครบางคนที่รอคอยการกลับมาพบกันอีกครั้ง หลายสัปดาห์ผ่านไปฮารุกะยังคงทำงานเป็นนักออกแบบดอกไม้ในโตเกียว แต่ในชีวิตประจำวันของเธอมีความสดใสและความกระตือรือร้นมากขึ้น เธอติดต่อกับเคนจิผ่านทางโทรศัพท์และข้อความอยู่เสมอ พวกเขาคุยกันถึงเรื่องราวต่างๆในชีวิตความฝันและความรู้สึกที่ค่อยๆเติบโตขึ้น วันหนึ่งเคนจิเซอร์ไพรส์ฮารุกะด้วยการเดินทางมาโตเกียว เขามาพร้อมกับกล้องตัวโปรดและรอยยิ้มที่สดใสเหมือนในความทรงจำวัยเด็ก พวกเขาใช้เวลาเดินเล่นในเมืองไปยังสถานที่ต่างๆที่น่าสนใจและถ่ายรูปด้วยกัน ในเย็นวันนั้นพวกเขานั่งอยู่บนม้านั่งในสวนสาธารณะ มองดูแสงไฟระยิบระยับของเมืองใหญ่ เคนจิจับมือของฮารุกะไว้เบาๆ ฮารุกะ เขาเอ่ยชื่อเธอด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยน ฉันคิดว่าความรู้สึกที่เราเคยมีให้กันในตอนนั้น มันไม่ได้หายไปไหนเลยนะ ฮารุกะมองสบตาเขาด้วยความรู้สึกที่เอ่อล้น ฉันก็คิดอย่างนั้นเคนจิ ทั้งสองคนยิ้มให้กันภายใต้แสงจันทร์ที่ส่องสว่างเหนือเมืองใหญ่ พวกเขารู้ว่าการกลับมาเจอกันครั้งนี้ไม่ใช่จุดจบของเรื่องราว แต่เป็นการเริ่มต้นใหม่ของทางเดินแห่งอนาคตที่พวกเขาจะก้าวเดินไปด้วยกัน ภาพสุดท้ายคือฮารุกะและเคนจิกำลังเดินเคียงข้างกันในสวนสาธารณะ แสงไฟจากตึกสูงส่องสว่างเป็นประกายเหนือศีรษะของพวกเขา ท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองใหญ่ พวกเขาสร้างโลกส่วนตัวขึ้นมาโลกที่เต็มไปด้วยความรักความเข้าใจและความหวังสำหรับอนาคต